ครับสวัสดีทุกคนทุกท่านมหาแหม่งครับ วันนี้มาพบกันเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมเนาะกับท้องไร่ท้องนาที่ผมพยายามอัปเดตไปเพื่อที่จะบอกเล่ากล่าวต่อ ประเด็นต่างๆในท้องไร่ท้องนานะครับผมเพื่อที่จะให้หลายๆคนหลายๆท่านนั้นนำไปปรับยกใช้ในท้องไร่ท้องนาของตัวเองนะครับ กับกขสี่หนึ่งเหมือนเดิมครับผมหลังจากที่ทำการฉีดพ่นสารป้องกันกำจัดทั้งเชื้อโรคเชื้อราทั้งหนอนไปนะครับผมก็ ที่ผ่านมานะก็บอกไปแล้วนะครับผมว่าฉีดอะไรบ้างเนาะก็ฉีดลิเทคอีโวไป นะฮะลิเทคอีโวที่เป็นเชื้อราแล้วก็ฟูตะโกนอนกอไปนะครับผมหลังจากฉีดพ่นนะฮะ ความเขียวที่ตอนนั้นที่อัปเดตไปมันจะซีดๆนะฮะตอนนี้มันก็เขียว เขียวแบบเขียวสวยแล้วนะครับผมเขียวสว่างขึ้นมาเนาะนะครับผมเขียวสว่างขึ้นมา อันนี้ก็แผลที่เกิดจากหนอนม้วนใบก็มีบ้างนะครับผมก็อย่างที่บอกไปมันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเห็นขาวๆอย่างนี้คือมันเรียบร้อยไปแล้วนะครับผมถ้าท่านใดที่เห็นขาวๆแบบนี้ในนานั่นคือถูกเข้าทำลายมานานแล้วก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับอันนี้ผมจะมาโชว์ในเรื่องของท้องข้าวนะครับผมที่ ข้าวเวลามันท้องเนี่ยนะครับผมก็คือถ้าลักษณะลำต้นมันมันสมบูรณ์ดีเนี่ยครับ มันก็จะมีความเขียวตรงเรื่องกาบใบนะครับผม นี่นะฮะอันนี้คือท้องที่สมบูรณ์นะฮะ เห็นไหมครับว่าต้นท้อง จะค่อนข้างอวบอ้วนสวยสมบูรณ์นะครับผมลักษณะใบธง ไม่ถูกเข้าทำลายจาก พวกแมลงศัตรูนะครับผมเนี่ย ใบธงจะแผ่แบนกว้างสวย นะครับผมแบบนี้อันนี้คือเรียกว่าท้องสมบูรณ์ เนาะ ก็อีกไม่นานวันก็จะออกรวงแล้วนะครับผมก็อย่างที่บอกไปเนาะนะครับผมหลังจากที่เราเลือกสารด้วยแล้วก็ลักษณะการฉีดพ่นของเราด้วยหรือแม้แต่ ระยะเวลานะครับผมเรื่องสำคัญเนาะถ้าเกิดเราฉีดเพื่อป้องกันได้นะครับผมเราก็จะได้ข้าวที่ค่อนข้างสมบูรณ์มาแล้วก็มันปัญหาในเรื่องของ โรคแมลงต่างๆมันก็จะน้อยนะครับผมก็อย่างที่บอกไปอย่างอย่างเนี้ยนะครับผมแผลเนี่ยก็คือเราฉีดช้าไปมันก็เกิดการเข้าทำลายพอเรามาฉีดปุ๊บมันก็เกิดเป็นแผลแล้วแต่ก็ถ้าเกิดอย่างเงี้ยก็คือมันหายเนาะแต่ว่าหลายๆคนหลายๆท่านอาจจะเป็นกังวลบอกว่าเฮ้ยฉีดไปแล้วเนี่ยสามวันเห็นขาวเต็มนาเลยอันนั้นคือมันหายนะครับผมได้เห็นขาวเต็มนานั่นคือมันหายนะแต่ถ้าเกิดไม่เห็นเราเห็นเขียวๆนั่นคือมันเป็นนะครับผมเนาะก็เลยเอามาบอกกันเนาะก็ผมบางคนบางท่านไม่เข้าใจนะครับว่าเนี่ยฉีดหนอนแล้วเอาไม่อยู่เลยเนี่ยเห็นขาวเต็มนาเลยอย่างเงี้ยครับคือถ้าขาวแบบนี้คือมันตายแล้วนะครับผมเนี่ยแบบนี้คือตัวมันตายนะครับมันเข้าทำลายตั้งแต่ก่อนฉีดพ่นนะครับพอฉีดพ่นไปตัวหนอนมันตายมันก็เลยแสดงอาการนะครับไม่ใช่ว่าโอ้โหมันเป็นตัวอยู่อะไรอยู่แล้วโอ้โหฉีดไปไม่ตายเลยอะไรเงี้ยคือความเข้าใจของแต่ละคนละท่านมันมันไม่เหมือนกันเนาะนะครับผมเอามาบอกให้แบบเข้าใจตรงกันก็แล้วกันนะครับว่าข้าวแบบนี้นะครับผม เนี่ยอันนี้เอามาให้ดูนะว่า ถ้าลักษณะของปลายใบอย่างบางคนเจอปลายใบแบบแดงปลายใบแดงไหมนะครับผมแบบเนี้ยนะครับผมอันนี้คือจริงๆแล้วมันเกิดจาก พิษที่ตอนใช้สารนะครับถ้าเป็นแผลที่ไม่มีรูปลักษณ์เงี้ยครับผมก็คือพิษที่เกิดจากการใช้สารแต่ถ้าเกิดเป็นเชื้อโรคเชื้อรามันจะอีกแบบหนึ่งอีกสไตล์หนึ่งนะครับผมผมไม่ค่อยมีให้โชว์นะเนี่ยอย่างเงี้ยคือพิษที่เกิดจากการใช้สารนะครับเนี่ย เนี่ยอันนี้คือ อาการที่ใช้ยาหรือใช้สารที่เข้มข้นนะครับผมพอมันกระทบหนักๆเข้ามันก็เกิดแสดงอาการไหม้หรือแดงนะฮะมันมันไม่ใช่เกิดเชื้อโรคเชื้อราแต่อย่างใดเนาะนะครับถ้าเชื้อโรคเชื้อราจะอีก step หนึ่งเลยอีกแบบหนึ่งเลยนะครับผมก็ท่านใดที่มีคำถามสงสัยก็แล้วกันนะครับผมเนาะก็สามารถสอบถามพูดคุยแล้วก็ส่งรูปภาพต่างๆนานานะฮะเข้าผ่านเพจเกษตรกรบ้านนอกบอกเล่าชาวเกษตรเนาะ นะฮะหรือโพสต์ได้เลยนะฮะโพสต์ถามได้เลยเนาะผมจะเข้าไปตอบเองนะครับผมว่าอาการแบบนี้เป็นยังไงนะฮะเพราะว่าบางคนมาถามข้าวข้าวได้วันนี้แล้ววันนั้นแล้วมันแดงคือผมตอบไม่ได้ครับว่ามันแดงแดงที่เกิดจากอะไรนะครับผมเพราะว่าแดงนี่มันเกิดจากหลายสาเหตุมากๆฮะดังนั้นผมต้องเห็นภาพเนาะนะฮะบางคนกลัวเป็นเชื้อโรคเชื้อรานะฮะแต่ที่ส่วนใหญ่ที่ส่งมามันไม่ได้เป็นเชื้อโรคเชื้อรานะครับถ้าใครที่ใช้สารคล้ายๆหรือลักษณะที่ตามผมอยู่ตามอายุวันผมอยู่ส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยเป็นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าส่วนใหญ่ที่เป็นที่ส่งมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือลักษณะของข้าวมันกระชากสารเฉยๆอย่างช่วงท้องเนี่ยมันก็จะกระชากพวกฟอสฟอรัสโพแทสเซียมเข้าไปเพื่อที่จะไปบำรุงท้องมันทำให้ข้าวนั้นเกิดอาการใบส้มใบแดงได้นะครับผมแล้วก็ มันมันต้องอยู่ที่ความเข้าใจด้วยเนาะนะครับผมบางคนบางท่านไม่เข้าใจจริงๆนะครับผมก็เลยอยากที่จะมาชี้แจงมาบอกไม่ไม่เช่นนั้นเดี๋ยวไปฉีดสารซ้ำๆเองนะครับผมมันก็จะเป็นการสิ้นเปลืองไปโดยใช่เหตุเนาะซึ่งการรักษามันไม่ได้ดีขึ้นเลยนะครับผมก็วันนี้ ก็เลยเอามาบอกเล่าให้ทุกคนทุกท่านนะครับผมได้รับทราบเนาะรับทราบรับชมกันนะท่านใดมีคำถามสงสัยก็ส่ง คำถามส่งข้อความเข้ามาได้นะครับผมก็วันนี้ คงฝากไว้กับประเด็นสั้นๆแค่นี้นะครับผมอัปเดตแปลงสีหนึ่งให้ดูด้วยนะครับผมว่าหลังจากฉีดพ่นสารไปแล้วมันเป็นยังไงกันบ้างเนาะนะครับผมโอเคครับวันนี้คงฝากไว้กับประเด็นแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมวันหน้ามีเรื่องราวอื่นใดจะนำมาฝากให้ทุกคนทุกท่านรับชมพร้อมกันอีกครั้งหนึ่ง มหาแหม่งลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ